Good morning everyone. สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่คือเช้าวันอาทิตย์ค่ะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะวันอาทิตย์ค่ะหลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จลุงจอห์นและสุภาลักษณ์ก็ลงไปที่โกดังค่ะ ไปช่วยกันเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อที่จะตัดหญ้าที่กลางสนามค่ะ เป็นจังหวะที่ฝนไม่ตกค่ะ อากาศดี ค่ะลุงจอห์นพร้อมแล้วค่ะ ขึ้นขี่ ATV พ่วงด้วยหางรถตัดหญ้าค่ะ ค่ะลุงจอห์นเตรียมพร้อมแล้วก็รอบแรกค่ะ แกจะขับไปรอบแรกรอบแรกเอ่อรอบข้างนอกก่อนค่ะ แล้วก็วนเข้ามาข้างในค่ะ หมวกแก๊ปหลุด สุภลักษณ์ก็ช่วยขับบ้างค่ะ ขับง่ายค่ะ ไม่ไม่ยากค่ะ เหมือนขับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปล่ะค่ะ เราจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือแทนคนงานค่ะ คนงานหายากค่ะ แถวหมู่บ้านที่สุภาลักษณ์อาศัยอยู่นี่ค่ะ It's a beautiful Sunday มันเป็นวันอาทิตย์สวยงามนะ สองตายายค่ะ ช่วยกันค่ะ คนละไม้คนละมือค่ะงานก็เสร็จค่ะ เราต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้สูงอายุเราอายุมากแล้ว เราก็เหมือนออกกำลังกายค่ะทุกท่าน ต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะ ชีวิตของคนเรามีค่าค่ะ ตราบใดที่ยังมีกำลังวังชาอยู่ค่ะ ก็ต้องทำกันอย่างนี้แหละค่ะ สุภลักษณ์และลุงจรค่ะ ทุกวันเลยค่ะ เหมือนจะเป็นงานประจำงานตัดหญ้าช่วงฤดูฝนค่ะ แต่เราก็ไม่ไม่เกี่ยงนะคะ เพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นความสุขค่ะ หาคนสวนและคนงานมาทำงานยากค่ะที่นี่ค่ะ เพราะว่าทุกคนเขาก็มีงานประจำของเขาอยู่ค่ะ สุภลักษณ์ขอฝากคลิปวิดีโอไว้นะคะสำหรับคลิปของวันอาทิตย์ค่ะ เพื่อความเพลิดเพลิน ชอบก็กดไลค์กดติดตามให้สุภาลักษณ์และลุงจรด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ปลอดโรคปลอดภัยอายุยืนยาวค่ะ สวัสดีค่ะ